ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนะม้วนเทปเก่า วันนี้ก็จะมีม้วนเทปเก่าเนาะ อัลบั้มที่ 3 ของสุนารี สุนารีราชสีมา ก็จะมีสุนารี เพ็ญพิศ ก็เป็นม้วนเทปเก่า ชัยรัตน์อย่างเงี้ย เป็นม้วนเทปเก่า ชัยรัตน์ อะไรเนี่ย พัชรา อันนี้ก็คือพัชราเนาะ ตัวนี้คือธิดา อย่างเงี้ยคือธิดา อย่างนี้ก็อิ๋ว อย่างนี้คืออิ๋ว และอันสุดท้ายก็คือ จันติมา ก็อันนี้น่าจะเก่ากว่าเพื่อนเนาะ เพราะด้านข้างเขียนแค่ 35 บาท น่าจะถูกกว่าเพื่อน แล้วก็เป็นม้วนเทปที่มีอายุเก่ากว่าเพื่อนเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเดี๋ยวขึ้นภาพชัดๆพร้อมราคาให้เนาะ ก็ลองทักมาดู ทักมาคุยกันได้ โอเคครับ สวัสดีครับ